เอาละค่ะสวัสดีกันด้วยนะคะพบกับเฟมัสนะคะอีกแล้วนะคะ ซึ่งเฟมัสจะมา ทำการคุยกับพี่เขียวอีกครั้งค่ะ ซึ่งพี่เขียวตอนที่ทุกคน ไม่ได้อยู่นะคะ พี่เขียวโดนพี่จิ้มลิ้มตีเลยนะคะใช่ไหมคะพี่เขียวคะ ใช่จ้า พี่จิ้มลิ้มคะพี่จิ้มลิ้มยังไม่ได้แนะนำตัวเลย พี่จิ้มลิ้มแนะนำตัวก่อนสิคะอ่ะ พี่ให้พี่แนะนำตัวใช่ไหม คุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้
ได้เอาพยักหน้าเมื่อกี้แป๊บนึงค่ะ อันนี้คือพี่เขียวนะคะเสื้อสีขาว นี่คือพี่จิ้มลิ้มนะคะ ใส่เสื้อสีดำค่ะ ดำน้ำตาลค่ะ มาแนะนำตัวเลยค่ะพี่จิ้มลิ้มสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจิ้มลิ้มนะคะ ดิฉันเป็น สามีภรรยาของ
เขียวค่ะ คุณเขียวชอบหาว่าฉันตายไปแล้วนะคะ เพื่อจะได้มาจีบสาวคนอื่นค่ะ อ๋องั้นเราก็ไปกันต่อเลยค่ะ ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เรา โอ้ หมาตัวนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจอย่างที่บอกไปว่าเรา
เราจะเอาหมา เวลาที่เราจะต้องมาทำ ฟาร์มของเราให้เสร็จสักทีหนึ่ง
ได้ค่ะ เราจะมาทำให้เสร็จกันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะมาสร้างบ้านให้สูงและสวยขึ้นค่ะ
เฟรมาจะสร้างบ้านให้มันสูงขึ้นนะคะ โดย game mode ค่ะ แต่อันนี้เฟรมาจะเอาเป็น part หน้า
กันนะคะ โอเค เฟมาได้ นี่แล้วซึ่งเฟมาต้องทำที่ตัดไม้ด้วยสิ ที่ตัดไม้ใกล้พังแล้ว ก็ต้องไปตัดไม้เยอะๆ เดี๋ยวจะทำกันเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวต้องไปตัดทรายก่อน
เอาไปแค่15ก้อนก็พอแล้ว นี่เก็บทรายไว้ก่อนเผื่อใช้อีก เฟรมาได้ตั้งชื่อ น้องหมาไปตัวหนึ่งนะคะ ชื่อฟ้าอีกตัวหนึ่งเฟรมาจะให้เพื่อนๆ
คิดชื่อค่ะ ไม่เหมือนเอา part เก่าๆที่ผ่านมา
ไม่เอาแล้วนะคะ อันนั้นก็ชื่อโกโก้ชื่อโกโก้ไปนะคะ ก็เราต้องมาสร้าง พื้นที่เต็มด้วย เก็บอันนี้ไป
สร้างไงนะ อ๋อ สร้างไม้ก่อน สร้างที่ตัดไม้ก่อน
แล้วเก็บไม้64อันเอาไว้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะใช้เยอะนะดู เฟมาคิดว่าเฟมาจะ เก็บของเดี๋ยวเฟมาน่าจะเอาของบางส่วน
นะคะที่ในพวกนี้นะคะ ไป ให้ ที่หมู่บ้านนะคะเดี๋ยวไปให้แล้วกัน teleport ไปเลย
เลย
โอ้เฟมันก็ไม่น่าไอ้นั่นเลยนะคะ บ้านคุณลุงเนี่ยมันไม่น่าไปเขียนแบบนั้นเลย เฟมาจองบ้านแบบไปแล้วหนังเรื่องหลังนี้ไม่ใช่นะคะมันสูงเกินไปเฟมาจะจองบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นของเฟมาไปแล้ว
เฮ้ทุกคนสามารถ
เข้ามาเดินเล่นหรืออะไรได้นะคะ
ไป เฟมันไม่ว่าเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เฟมันก็ไม่ค่อยจะมาที่นี่อยู่แล้วเนาะ หมกมุ่นอยู่แต่กับบ้าน เก็บออกมา เก็บออกมา เก็บออกมา
โอเค ค่ะ เสร็จแล้วไปตัดไม้กันเถอะ
ไม้แถวนี้เลยแล้วกันนะคะ แถวนั้นน่าจะมีไม้ขาวเนาะเพราะเฟมันจะใช้ไม้ขาวด้วย แต่ว่ามีไม้น้ำตาลด้วยสิหรือไปตัดตรงนู้นดีเพราะตรงนู้นก็มีต้นไม้เยอะด้วยงั้นไปตัดตรงนู้นก็แล้วกันค่ะ โอ้ย
ข้าวก็โตเต็มที่แล้วไม่เก็บ ไปตัดต้นไม้ก็ดีกว่า
ไปตัดต้นไม้กันดีกว่า
เดี๋ยวทุกคนนะคะจะได้เห็นว่าจะมีผู้หญิงกับผู้ชายเกิดขึ้นนะคะในหมอดนี้เพราะว่าเฟมัสจะโหลด เพิ่มค่ะเป็นแบบว่าหมอดผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ในนี้ก็อาจ
จะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายนะคะเฟมัสน่าจะต้องทำการฆ่าทิ้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวิธีทำให้มันมีลูกกันนะคะก็คือ ให้เรานะคะ ให้เค้กมันแค่นี้ค่ะก็จะได้
จะได้กำเนิดลูกมันขึ้นมา
แล้วแต่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะผู้หญิงกับ
ผู้หญิงเองก็เป็นผู้หญิงค่ะแล้วผู้ชายกับผู้ชายกันเองก็เป็นผู้ชายนะคะ ส่วนผู้หญิงกับผู้ชายกันเองก็แล้วแต่ค่ะว่ามันจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อาจจะงงๆไปหน่อย มันจะตัดไม้ขาวอ่ะ ไม้ขาวอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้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 เฟมัสกลัวตกโอ้ย
นั่นไง อาชืบเอาบินเฉยบินเฉย เราบินได้แต่เราไม่บินเนาะลืมตัว โอเคแถวนี้น่าจะมีซอมบี้เยอะอยู่เนาะ เฟมัสจะเอาไอ้สีพวกนี้ไปด้วย ลืมไปว่านั้นมันก็ทำสีได้เพื่อจะได้รู้นะคะว่าหมาที่เฟมัสตั้งชื่อไว้นะคะมี ว่ามันมีหลากสีค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นมีสีไม่ซ้ำกันด้วยเนาะ ก็มาเสียเวลานั่งหาสีเราเนี่ย เอาแค่ตัวที่ตั้งชื่อก็พอเนาะ โอเค ตัดไม้ดีกว่า รีบๆตัดไม้แล้วรีบกลับบ้านดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เฟมัสเหมือนเห็น เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เก็บก่อน มาเดี๋ยวเราไปไอ้นั่นท็อตกันหน่อยดีกว่า
เอาถ่านหินมา เผื่อเจอเหล็กแถวนี้นะเนี่ย โอ้โหดีจังเลยแถวนี้มันมีต้นไม้ก็เยอะ แถม
ยังอะไรนะ อะไรนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ อ๋อแถมยังมีต้นไม้เยอะอีก เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ดิแถมมีหินมีเหล็กมีถ่านหินอะไรอีกนะคะ เรายังไม่ทำนี้ให้มันพังๆไปซะอีกเนี่ย เฮ้ย เราไม่ทำให้มันพังๆไปสักทีมันจะพังมันทิ้ง เฮ้ย เฟมัสก็ต้องกราบขอโทษดังงามๆเลยนะคะที่เฟมัส จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เฟมัสเป็นคนอย่างนี้แหละเอ้ยเจ็บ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  โอเคเลย ขุดได้เสร็จเลย จะได้มีของใช้ของดีกันจะเยอะ ตรงนั้นเห็นมีเหล็กด้วยนี่นะ เจอ รีบขุดให้เสร็จกันเลยดีกว่า เฟมัสหวังว่าจะไม่มีอีกโอเค อุ้ยมีเยอะมากเลยทุกท่านผู้ชมทุกคน โอ้
โอ้มันเปิดโอกาสให้เฟมันนะคะขุดหินไปด้วยค่ะ เปิบ เปิบเปิบเข้าไปอ่ะ ทุบเข้าไปเยอะๆทุบเข้าไป
โอเค อ้อลืมไป
เฟมันต้องกลับไปเอาหินก่อน เฟมันลืมกลับไปเอาหินก่อน เฟมัน
ต้องเอาหินก่อน
ก่อนค่ะ
กลับไปเอาหินก่อน โอเค เฟมาไม่ได้เซฟที่นั่นเอาไว้ซะด้วยกลับไปบ้านคุณลุงใหม่ โอ้ยตายพอดีเลยเรา เบินได้ทัน ไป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 รีบไปรีบไปรีบไปอุ้ย มันเกิดตรงนี้นี่ รีบไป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 วันนี้มันจะได้นั่นไหมเนี่ย โอเค รีบไปรีบไปรีบไป อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ทางนั้นไม่ใช่ อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ทางไหนเนี่ย โอ๊ย ไปทางไหนกันเนี่ย ลืมเลย เอ้ย ทางนี้ คุ้นๆไหมคะทุกคน คุ้นๆกันบ้างไหม เออจริงด้วย
เฟมาตายเฟมาก็เลย
ไม่ใช่ ไม่
ได้ใช้น้ำยาด้วย อันนี้นั่นแหละ อันนี้เป็นทางนี่จำได้จำได้ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร แต่เฟมาคิดว่ามันมีเหล็กที่ไหนมันก็ต้องใช่ที่นั่นค่ะ มันก็ต้องใช่อะแหละ ดูสิหลุมมัน
ค้ากันสักขนาดนี้ ดูวนไปวนมาเป็นมัน
จะลงไปทางนี้นะ
จริงด้วยแจ็คพอตเลยค่ะคนนี้ แต่หวังว่าไม่น่าจะแจ็คพอตอีกนะคะ เพราะว่าเฟมัสกลัวซอมบี้มาแจ็คพอตให้ค่ะ
ท็อตเยอะแล้ว ขอเอา teleport ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็
ปักทอสเอาไว้ เพื่อความดีงาม
มากลัวมันจะมืดตื้อๆตอนเฟมัสตายนะคะ โอเค
มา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 เฟมัสคิดว่า part นี้น่าจะไม่ได้ทำนะคะเนี่ย เออช่างมันเถอะเรามา
แล้วก็กลับบ้านกัน
แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้เวลาทำแล้วค่ะ
เฟมัสคิดว่าเฟมัสต้องมี ที่อะไรนะ กล่องเก็บเพิ่มแล้วล่ะ เฮ้ย เพราะว่านี้ของเฟมัสมันเยอะมากเหลือเกิน อ้าวเฟมัสก็มีอันนี้หัวนี่ เดี๋ยวเฟมัสเอาอันนี้ไปก่อน โอเค อันนี้เราใช้อันนี้เลยเราใช้อันนี้ หรือใช้อันนี้ดี ใช้อันนี้ เก็บเอาไว้ แต่อันนี้ก็เก็บเอาไว้ อันนี้ก็ยังไม่ใช้ เราไม่ต้องเอาไม้มาแปรรูปแล้วเนาะ โอ้จริงด้วย เราลืมไปเลยทุกคน แล้วทรายเราหายไปไหนคะ ถ้าไม่มีกระจกก็ไม่ได้นะ เอ้ย เป็นแบบนี้
แล้วเป็นตลอดเลยแต่ช่างมันเถอะค่ะ เราอาจจะสร้างไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าเฟมัสสร้างตามสไตล์ของเฟมัสเอง เดี๋ยวเฟมัสจะเอาหมาเอาไว้ในนี้ เนาะดีไหม มันน่าจะ
เอาน้อง
เอาหมา
มาไว้ทางในนี้เนาะ เพราะว่ามันก็จะโอเคสำหรับเฟมัสมากเลยทีเดียว ว่าไงเจ้าแกะน้อย ถ้าเจ้าออกมาอยู่ในนี้ เจ้าก็คงจะปลอดภัย เพราะว่าเจ้าไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อีก เห็นไหม ไก่แม่ง ไก่น้อยเหลือเกิน เพราะใครล่ะ เพราะพวกเจ้าไง พวกเจ้าหนีข้าออกมา เนี่ยเดินอยู่แถวๆนั้นแหละ โอเค เฟมาว่าเฟมาทำเหมือนเลยเนี่ย ทำเหมือนไม่มากค่ะ ชึบชึบ เฟมาว่าเฟมาต้องเอาหมาเข้ามาอยู่ในนี้ก่อน น่าจะไม่พอเนี่ย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอเคนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวยังไม่จบ อ้าวไปแล้ว